สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนี่คือต้น ตำแยแมวนะครับ ตำแยแมวหรือหญ้าหนวดแมวก็ได้ครับ เวลาแมวไม่ค่อยสบายนี่เขาก็จะตัด ต้นนี้แหละไปให้มันมันก็ชอบเคี้ยวเล่นชอบแทะเล่นครับตำแยแมวครับ ขึ้นมาหนึ่งต้นครับปลูกไปหนึ่งต้นครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้น คะน้าเม็กซิโกนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิโกเนี่ย หรือว่า ต้นผงชูรสก็ได้ครับยอดนี้ก็ไป เอายอดไป ลวกจิ้มน้ำพริกได้หรือต้มใส่ มาม่าอะไรก็ได้ครับนี่ นี่ครับเขาเรียกว่า คะน้าเม็กซิโกครับ หรือว่าไอ้ ต้นต้นผงชูรสก็แล้วแต่จะเรียกครับ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ก็ตำแยแมวแล้วก็มีต้นรางจืดครับ รางจืดมีอยู่ต้นหนึ่งขึ้นไวมากครับนี่ <coughs> นี่ครับ สมุนไพรรางจืดนะครับรางจืดเป็นสมุนไพรนะครับนี่ ดูมันขึ้นไปเลยครับ ยิ่งฝนตกหน้าฝนแล้วก็ได้น้ำได้ฝนแล้วครับโอ้โหขึ้นไวมากเลยครับนู่น เราก็คอยตัดแต่งไม่ให้มันขึ้นสายไฟครับเผลอแป๊บเดียว สองสามเดือนขึ้นไปย่านนู่นอีกแล้วครับนู่น พันสายไฟแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องคอยไปตัดออกแล้วครับเพราะว่ามันพันสายไฟมันอันตรายนะครับ นี่ครับรางจืด รางจืดเป็นสมุนไพรครับอย่างดีเลยครับนี่ นี่ครับมันขึ้นข้ามกำแพงข้าม รั้วไปนู่นยันสายไฟนะครับ ต้องคอยตัดแต่งออกนะครับอันตรายนะครับ พันสายไฟแล้วมันก็ทำให้ อาจจะเกิดอันตรายได้ครับต้องคอยตัดแต่งนะครับดูครับ ขึ้นไปยันนู่นเลยไปพันสายไฟไปหมดเลย อันนี้รางจืดเป็นยาสมุนไพรนะครับ บ้านไหนมีก็เก็บไว้นะครับอย่าไปตัดทิ้งนะครับ แต่คอยตัดแต่งได้ครับตัดแต่งให้มันสวยงามแต่อย่าไปตัดทิ้งครับ ฤดูฝนเนี่ยทำให้มันเขียวชอุ่มชุ่มชื้นมากเลยครับดูดิครับ ใบสวยงามมากเลยครับ ต้มกินคล้ายๆน้ำชานะครับ เก็บไปทีละห้าใบเจ็ดใบหรือว่าสิบใบก็ได้แล้วต้มกินเหมือนน้ำชานะเป็นยาครับ ถอนพิษถอนไข้หรือว่า เขาว่ามันเป็นสมุนไพรที่ดีเลยนะครับนี่ นี่คือสมุนไพรรางจืดครับ นี่ครับเป็นยานะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ นี่ครับลงมายันนี่เลยต้นมันอยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ ขึ้นไปจากนี่เลยขึ้นไปเนี่ยต้นมันอยู่แถวนี้ครับ เป็นน้ำเม็กซิโกด้วยครับ แล้วก็หญ้าหนวดแมวครับ อันนี้แมวชอบครับ แมวชอบแทะครับ ตำแยแมวหรือว่าหญ้าหนวดแมวนี่ครับ อันนี้แมวชอบ อันนี้คนกินได้ครับต้มจิ้มน้ำพริกได้ครับ นี่ คะน้าเม็กซิโก หรือว่า ต้นผงชูรสนะครับแล้วแต่จะเรียกครับสวัสดีครับ